อืมโดนระเบิดไป ยิงสองหัวเรียบร้อยหนึ่ง อืม นี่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  เผลอ สวัสดีครับ Nadate Gaming กับเกม T3 arena นะครับ วันนี้พาจิ๋วจี๊ดนะครับ อาริต้าไปลุย deathmatch อูรานอสครับ พบกันหมดหกคน ใครฆ่าสิบสองก่อนคนนั้นชนะไปนะครับ ก็เหมือน part กันก่อนหน้าที่ผมเล่นมาแล้ว อันนี้ก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ผม พาน้องมาในชุด สีโทนน้ำเงินนะครับ ตามหาก่อน เจอไหม อืม ลาบูล่าด้วย โหหนาเกิน อ้อมเข้าหลัง อือหือขึ้นเกาะอย่างไวอะ เอ้า เอ้า เก็บไม่โดนยาวะ หลบก่อน ด้านหลังก็มา โอ้โห สามตัว ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ ยิง ยิง เฮ้ย เก็บยาก่อน นั่นไง ฆ่า อืม โดนระเบิดไป ยิงสองหัว เรียบร้อย หนึ่งตัวครับ อืม รอไปก่อน เฮ้ย มันใช้อันติเมตไปแล้ว ได้ไหม ได้ไหม เอ้า <laughs> เชล ขโมยเหรอ สองตัวแล้วครับ โอ้ นี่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  เผลอ สามครับ ได้ไหม สี่ ยังไว้ เก็บยา อืม ตัวนี้หนาอย่าไปเสียเวลา นี่ ได้ไหม ทันไหม เอ้า ดี ระเบิดที ยิง ฮึบ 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 เรียบร้อย หก ทางตัวยิงอยู่ ทันไหม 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 ได้ เจ็ด เฮ้ย เอ้ย หายตัว โอ้ ตายพอดีเลยตัวนี้ นั่นไง ยิง เอาไม่ทัน ตัวนี้ก็ได้ จริง แปดแล้วนะครับ ตอนนี้ ยิงข้างหลัง มามามา สู้เหรอ โอ้ย ไม่ได้วะ นี่ยืนยิงเลยเหรอ อืม ไง เฮ้ย อืม เก้า เก็บยา ลุยตัวข้างใน ได้รับลาไหมเนี่ย เบิร์ดไปกิน อืม สิบ เฮ้ย หนีก่อน ตัวนี้ ไม่ไหว ตัวไกล ทันไหม เดี๋ยว อืม สเปซ ตัวเดียว แอนิเมตพร้อม ระเบิดไป เรียบร้อย ที่หนึ่งไปนะครับ วันนี้ ไม่ตายเลยนะฮะ โอเคครับ ถ้าใครชอบ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ